สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto The Sakura นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำโอ่งใส่น้ำนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอคนละหนึ่งไลค์ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับผมก็จะทำโอ่งน้ำแบบนี้เลย ทุกคนสามารถดูตามลูกศรได้เลยนะครับ โอเค นี่นะครับเราก็จะเอาวงกลมออกมาเนาะ ทำเป็นโอ่งนะครับ นี่เลย โอเคแล้วเราก็มาปรับนะครับ ตามใจชอบเราเลย นี่ ปรับปรับไปนะครับ นี่ ปรับให้มันเข้าที่เข้าทางสักเล็กน้อยนะครับ โอเคแล้วก็เลื่อนลงเลื่อนขึ้น ให้มันอยู่ในองศาที่พอดี แล้วเราก็มาเลือกลายแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยนะครับ หรือจะเอาสีเดียวกันก็ได้นะครับ นี่ ต่อไปนะครับเราก็จะทำปากโอ่งนะครับ นี่แล้วก็เอา วงกลมที่มีรูออกมา แล้วก็ปรับให้มันเล็กลงสักเล็กน้อยนะครับ โอเค แล้วเราก็เอามาใส่กับโอ่งเลยนะครับ เอามาไว้ข้างบนเนาะ นี่นะครับ แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมา ขยับซ้ายขยับขวาให้มันตรงล็อกนะครับ ถ้ายังไม่ตรงก็ขยับอีกนะครับ โอเค น่าจะตรงแล้ว แล้วก็ ปรับปรับไปนะครับ ให้มันเข้ากัน เปลี่ยนลายเปลี่ยนสีสักเล็กน้อยนะครับ เอาสีเดียวกันกับโอ่งเด้อทุกคน โอเค ถ้ายังไม่ได้ก็สามารถปรับได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับจนกว่าจะได้นะครับ ตามใจเราเลยนะครับ ผมก็จะเอาโอ่งอ้วนๆหน่อย จะได้ใส่น้ำเยอะๆ เนาะ โอเค ต่อไปเราก็จะเอาน้ำมานะครับ นี่นะครับ เราก็เอาแท่งอันนี้ออกมา ติ๊กถูกออกนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นสีใสนะครับ โอเค แล้วเราก็เลื่อนนะครับ ให้มาอยู่ตรงกลางนะครับ นี่เลย ขยับขยับไปนะครับ ขยับ ทีนี้เราก็มาปรับให้พอดีกับปากโอ่งนะครับ เลื่อนลงสักเล็กน้อยนะครับ โอเค ได้แล้ว แล้วเราก็เลื่อนลงนะครับ โอเค สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับโอ่งใบนี้ ต่อไปขอแถมนะครับ โอ่งใบใหญ่อีกใบหนึ่งนะครับ นี่เลย มาเริ่ม ตามลูกศรเลยนะครับ นำวงกลมออกมา ขยายให้ใหญ่ขึ้นเลยนะครับ เอาแบบบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มไปเลย นี่นะครับ แล้วเราก็ปรับขึ้นปรับลงตามใจชอบเลยนะครับ โอเค ไหนดูซิ โอเค ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนลายได้เลยนะครับ ตามใจชอบเราเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มีโอ่งกับฝาเท่านั้นเอง ต่อไปเราก็จะทำฝากันนะครับ โอเค แล้วก็ขยับให้มันมาอยู่บนปากโอ่งของเรา นี่ แล้วก็ปรับ โอเค ทำให้ขยายนิดนึง ไหนดูซิ ยังไม่ตรงเลย แล้วก็ขยับให้มันตรงนะครับ โอเค ประมาณนี้ สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายกันนะครับทุกคน โอเค perfect ครับ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายเลยใช่ไหมครับ ง่ายมากๆเลย นี่ โอ่งทั้งสองใบ สามารถไปทำตามกันได้นะครับ ง่ายมาก ขอบอก เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับวิธีทำโอ่ง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สามารถไปทำตามกันได้นะครับ ไม่ยากเลยเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ